สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบ หกสิบสอง วันที่น้องปอนจากไปเนาะค่ะเนาะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่น้อยบ่ได้เว้า หรืออาจจะพูดไม่ทั้งหมด มื้อนี้สิถือว่า หกสิบสอง วันที่น้องจากไป และก็สิเป็น หกสิบสอง วันที่ จะขอเคลียร์ใจนิดนึงเนาะค่ะ ในส่วนในการเลี้ยงของปังปอนหรือเลี้ยงลูกหรือพฤติกรรมและการกระทำหลายๆอย่าง ที่ผ่านมาคนที่รู้ดีที่สุดก็คือสองฝ่าย ฝ่ายเชียร์ก็เท่ากับแบบแบบแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ที่เข้าใจเฮาหรือบ่เข้าใจเฮาหรือรวมกระทั่งเอฟเสือกเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยก็บ่อยากจะเว้าแต่ว่ามื้อนี้จะขอเว้าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะเป็นครั้งสุดท้ายและจะไม่ขอพูดถึงอีกสำหรับพวกเอฟเสือกและพวกที่บ่เข้าใจและพวกที่แอนตี้นะคะ แม่น้อยเฮ็ดทุกอย่างดีที่สุดละค่ะสำหรับชีวิตที่แตกแยกแล้วก็ความรับผิดชอบก็ถือว่าเจ้าของสูงสุดแน่นอนค่ะ แต่สำหรับพวกที่เม้นเอามัน พวกที่คิดว่าดี ก่อนที่จะเม้นอะไรใครถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเหตุและผล ของของเหตุการณ์ของคนสองคนหรือสองครอบครัวที่อยู่นำกันหมู่เจ้าบ่รู้ดอกจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ข้อยก็ออกมาเว้าเหมือนเดิมนะคะก็สิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วและหวังว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะที่บ่ต้องมาเสือกแล้วก็บ่ต้องมาวุ่นวายกับชีวิตของกูอีกเนาะค่ะเพราะชีชีวิตของกูคือแม่ใหญ่น้อยกับครอบครัวฝ่ายอื่นก็คือไม่มีข้อผูกพันกันแล้วนะคะหลังจากละปังปอนสละร่างไปแล้วก็คือจบ แต่พวกมึงไม่จบ อีหลายๆตัวโดยเฉพาะอีคนไทยที่อยู่สต็อกเอ่ออีคนไทยอีอีคนไทยอีนารินนะจ๊ะ มึงจะเป็นศัตรูกับกูหรืออีหลายๆอีอีเมียฝรั่งต่างๆอีหยังก็แล้วแต่นะคะ แม่น้อยจะเว้าถึงเมียฝรั่ง ที่ไม่เข้าใจแม่ใหญ่น้อยแต่แม่น้อยก็ขอบคุณเมียฝรั่ง ในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มีแค่สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ไม่เข้าใจ คือสิเม่นเอาความสะใจก่อนสิเม่นเอาความสะใจก้มลงไปเบิ่งเจ้าของก่อนค่ะครอบครัวเจ้าของ แล้วก็ปมด้อยของชีวิตตัวเองน่ะเฮ็ดดีหรือยังคะ กูน่ะมันจะหกสิบแล้วค่ะกูผ่านชีวิตและโชกโชนมาหลายกว่าสูกูผ่านมรสุมสงครามนะคะ กูผ่านเขมรแตกนะคะกูผ่านคอมมิวนิสต์กูผ่านมาทุกรูปแบบหมดแล้ว ถ้ากูจะตายไปตอนนี้กูก็บ่ได้เสียดายชีวิตเพราะประสบการณ์ชีวิตและการใช้ชีวิตกูสูงกว่าพวกมึงอีกหลายอย่างนะคะ กูสิส่งข้าวให้ลูกกูก็บ่ส่งดอกค่ะไข่เจียวกูบ่ส่งกูบ่เฮ็ดเอาหนังหน้าที่กูสิไปเจียวไข่แล้วก็สิไปส่งบุญน่ะมึงรอเบิ่งค่ะการส่งบุญของกูนะคะแต่ละครั้งที่กูเฮ็ดให้ลูกน่ะ สูงส่งเสมอ ตอนนี้กูก็ยังสั่งของอยู่ และตอนนี้กูก็ส่งเงินไปช่วยที่ฝั่งลาว แล้วมันหนักหัวพวกมึงไหมล่ะ เออ กูจะช่วยเหลือฝั่งลาว มันหนักหัวพวกมึงที่ไปเม้นโน่นนี่นั่นช่องโน้นช่องนี้ไหม มีปัญหามาเม้นช่องกูค่ะ อย่าสาระแนไปเม้นช่องอื่นค่ะ มาเม้นช่องกูสิคะ เงินก็เงินกู เออ มันเรื่องของกู กูสิไลฟ์สด กูสิกินเหล้า มันก็เรื่องของกู ที่พวกมึงเห็นก็แสดงว่าพวกมึงเสือกเข้ามาเบิ่งทุกรอบไง กี้กูสิเปิดก็กี้ของกู เออ บ่แม่นกี้ของแม่มึงนะคะ บ่ได้เอาช่องคลอดของแม่มึง โคตรพ่อโคตรแม่มึงมาเปิด อย่าไปเดือดร้อนแทนกูค่ะ เพราะตราบใดที่ชีวิตกูยังไม่เดือดร้อน มึงอย่ามาเดือดร้อนแทนกูนะคะ แต่ละตัวนะคะ กูแคปเจอร์ไว้อยู่นะหลายๆช่อง สงสาร สมเพชเนาะ อยากเป็นนกสองหัว เม่นช่องกูแน่ เม่นช่องนั่นช่องนี่แน่ สุดท้ายมาเม่นช่องกูถืกบล็อก บ่สำเนียกบ่คะว่าเม่นแล้วมันบ่ขึ้น เม่นแล้วมันถืกบล็อก มันเตือนบ่สำเนียกบ่คะ ไปฝั่งนั่นก็เห็นฝั่งนั่นดี มาฝั่งนี้ก็เห็นฝั่งนี้ดี มึงคิดว่ากูไม่จำรายชื่อพวกมึงเหรอตอนที่เกิดเรื่อง น่าสมเพชอยากมาเม่นหน้าเม่นหลัง ต่อไปบ่ต้องเม่นกาได้ แต่กูอยากจะบอกว่าทองสามบาทนี่นะ ได้จากพวกมึงสร้างดราม่าให้ได้ค่ะ หรือว่าก่อนจะฮอดปีใหม่กูอาจจะได้อีกก็ได้เด้ ถ้าคลิปนี้ลงไป ก็ซ่อยๆกันเข้ามาเสือก แล้วก็ไปเม่นช่องอื่น แน่จริงบ่กล้าเม่นช่องกูดอก เขาเอิ้นนักเลงกระจอก ถ้านักเลงนักเลงจริงอะมาเม่นช่องกูโลด มึงเบิ่งไปโดนโดนเนื้องเบิ่งเนื้อผ้านะเบิ่งไปโดนโดน ความจริงมันอยู่ที่กูกับเขาเท่านั้นล่ะที่ฮู้ ที่เหลือก็เป็นแค่พวกเชียร์มวยรอบนอกที่บ่รู้เรื่องอิหยัง แต่กูบอกว่า กูจะบอกพวกมึงนะคะ กลัวเหรอคะ กีกระแตดแม่มึงสั่นเหรอคะ กูจะทำบุญกูไปเม้นช่องลาวทำไมคะ กูไปเม้นช่องลาวผิดแม่มึงเหรอ แล้วกูทำบุญที่ช่องลาวแหกหีแหกแตดดูค่ะ กูช่วยเหลือคนที่ไร้โอกาส กูให้คนที่มีโอกาสน้อย เขาจะได้มีโอกาสในการสัมผัส กูเป็นคนที่ร่ำรวย กูบ่รอร่ำรวย กูบ่รู้ว่าคำว่ารวยมันกำหนดได้แบบใด กูอยากให้ก็คืออยากให้ กูอยากเฮ็ดบุญก็คืออยากเฮ็ดบุญ คนไม่ดีกูเคยให้แล้ว อายไหมแต่ละวันใส่เสื้อผ้าที่กูให้อ่ะ อายไหมที่กูให้แต่ละวันน่ะ ใส่โชว์อยู่นั่นแหละ อายไหมสำเนียกไหม ถ้าเป็นกูนะ กูไม่ใส่เลยค่ะ กูจะเก็บเผาทิ้งนะคะ นั่นก็แสดงว่าบ่อาย เพราะอยากได้อยู่แล้วไง แต่ก็บอกว่าไม่ได้อะเนาะ มันก็เป็นธรรมชาติ กูจะบริจาคที่ฝ่ายลาว เมืองลาว มันสิผิดหยังในเมื่อกูเกิดมาจากฝั่งลาวคือกัน กูมีสัญชาติสี่สัญชาติค่ะ ลาว เวียดนาม จีน ไทย กูสิบริจาคใส่เสื้อเชื้อชาติสัญชาติกูเป็นหยังสิผิดหยัง กูสิไปเม่นอยู่ช่องลาวสิผิดหยัง ในเมื่อกูเป็นคนจ่าย กูเป็นคนบริจาค เดือดร้อนบ่ เจ็บกีบ่คะ ไปบอกแม่เจ้าของเอาไฟลนกีและลนแตดเด้อค่ะ คันเดือดร้อนขนาดนั้น โอ้ย ชีวิตมึงบ่สร้างสรรค์ มื้อๆบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ มื้อๆถ้าว่าแต่คนแล้วก็มีความสุข โอ้ย กูสมเพชเวทนา อันที่ว่าให้กูน่ะ บริจาคจักเทื่อบ่ ซอยเขาบ่ บ่มีก็อยู่ซื่อๆ อย่าสันดิ้นสันโดษ กูบ่จำเป็นต้องมีหลาย เงินนิดนึงสำหรับเฮาน่ะ มันมีค่าสำหรับคนที่ด้อยโอกาส ตัวมึงเองก็เคยเป็นบุคคลที่ด้อยโอกาส เป็นหยังบ่สำนึกและบ่สำเนียก โอ้ คนอีหยังจั่งซาดซั่ว สันดานเลวทราม เมื่อตัวเองได้ดี ก็ไม่ต้องไปมองหรอกอดีตผ่านมายังไง มองอนาคตและปัจจุบัน ทำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะ คิดว่ามันดี และก็เพื่อแผ่มนุษย์โลก ตายไปมึงก็หอบไปบ่ได้ค่ะ แม่นมึงมีหลายมึงก็หอบไปบ่ได้ค่ะ มึงหอบไปได้บ่แต่ละตัว หอบไปหยังก็บ่ได้ แม้กระทั่งกระดูกมึงมึงยังหอบกลับคืนหม่องเก่าบ่ได้ โอ้ย แสดงว่าพวกมึงอะอิจฉากูละสิ อีพวกกีเหี่ยวเหี่ยวเน่าเน่าไร้ค่า อวดว่าตัวเองมีตังค์แต่ไม่มีปัญญาบริจาคและทำบุญ ทุย